สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้ก็
ค่ำแล้ว
เป็นโทรศัพท์มีปัญหาก็เลยได้ เฮ็ด ให้ กินเวลาเข้าไปหลายแล้ว เป็นอันว่ามาเบิ่งของอัน ผลงานที่ผ่านมาเนาะครับวันที่20ครับ
พูดในเรื่องบ่ตรงนั้น ผลงานที่ผ่านมากับเขา74
นี่ไหน
84 63เด้อค่ะช่วยโดนบ่ได้คำละ
อันนี้ก็เป็นของ ลาวสตาร์เขาไหนบอกเพิ่น
ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดมีเขา
เข้าอันใดเร็วๆ
65คู่เดียวค่ะ ของกาชาดค่ะ
ว่านั่นฟ้าวฟ้าว คำ
อันนี้ก็เป็นของวันที่20พิเศษปกติ VIP มี เขาปกติ01ค่ะ
วันนี้มาเบิ่งของไอ้ วันที่21ครับ เวลาหน่อยก็ไปลงเลยเด้อเพราะว่าฟ้าว ของวันที่21ครับ
มึงมาเบิ่งดูใช้เวลามันขึ้นหม้องใดก็บ่เห็นว่ามันได้จักนาทีอิหยัง อันนี้เป็นของวันที่
สีแดง
ของวันที่21ชุดร่วมเพิ่น8530จับคู่38 05 35 08พิเศษปกติ VIP 7492จับคู่97 24 94 27เบิ้ล7733เด้อค่ะ มื้อนี้ค่ำเราจะบ่โชว์โดนเพราะว่าสิซื้อทันบ่ FC
อันนี้ของ ลาวสตาร์ครับ เฝ้าจักหน่อยเด้อครับเด้อบัดนี้
ลาวสตาร์ก็232เด่น5กับ3จับคู่20 53 03 25เฉพาะจิต201เด่น1กับ9จับคู่02 19 11 82กาชาด012เด่น3กับ1จับคู่11 31 12 03เด้อค่ะ
อย่าลืมตัวแดงๆน้อยๆทั้งข้างเด้อครับเด้อ
จับเองเลย
บอกย้ำๆอยู่นี่เอาไปจับเองมันมีโอกาสหลายกว่าอัน พอนี้รีจับให้ครับ
ค่ะ ชุดพิเศษปกติ VIP อาจจะมี พิเศษ505เด่น5กับ0จับคู่80 55 85 50ปกติ478จับคู่74 54 34 75เด่น5กับ4 VIP 904เด่น5กับ0จับคู่45 05 55 44เด้อค่ะอยากอ่านไว้จักหน่อยเพราะว่าเวลามันบ่นั่นค่ะ ย่าน FC บ่ได้ซื้อคำเพราะแห้งแหละ
อ่ะเอาไปลง
ลงจังได้หัวแต่นี้นาทีเดียวเดี๋ยวอีกจังหน่อยก็
เท่าไรก็ไปลงคนรถเฉพาะมือนี้รถ
ค่ะ เดี๋ยวแน่เนาะ3 นาทีหนึ่งไหมก็หน่อยค่ะ มื้อนี้ก็จะค่ำเพราะว่าโทรศัพท์มันมีปัญหามันบ่ทันได้เฮ็ดหยังได้อยู่ค่ะ
คุยกันคุยกันครับ
ก็ย้าน FC บ่นั่นก็เลย ถ่ายค่ำ ได้จักนาทีก็สิเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวนำเวลา มันว่าแต่ได้3 นาทีมันน้อยเกินไป จักหน่อยกัน
จำ
ว่ามันสิบ่ได้ลงพุ่นล่ะเพิ่นว่า
เป็นเดี๋ยวอีโชว์ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเพื่อบางทีมันเร็ว โพดนะอาจสิเบิ่งบ่ค่อยนั่น
โชว์แบบบ่อ่านไป
โทรศัพท์มีปัญหาแนวใดของหมอรวยมีปัญหาบ่บอกให้เพิ่นฟังได้ไหม
บ่มีมันคนละอันนั้น
ของหมอรวยนี่เขา มีโทรศัพท์ใหม่เนาะเขาสามารถเอาเฮ็ด นั่นไปใช้ก็ได้
บ่มีมันคนละนั่นเนาะ ที่แรกว่าเป็นนำเครือข่ายบ่แม่นดอกของเพิ่นมันบ่เป็น
มีผู้ใดโชคดีกับไอ้
บ่เป็นเด้อ
งวดวันที่20ของไอ้ที่ผ่านมาบ่ครับอันเล่าพัฒนา พญาลีก็บอกดูดูด้วยครับอันเล่าพัฒนานี่เกี่ยวกับอัน4ตัว ให้เอาไปซื้อเด้อครับถ้ามื้อใดตรงกัน มันมีโอกาส มันออกดูอยู่
โทรศัพท์แจ้งดีเนาะเอาโชว์ก่อนโชว์อีกรอบมันจบ
มันมีโอกาส มีโอกาสสู้กัน
โอ้ยแล้ว เอาโชว์เร็วโพดโชว์อีกบัดนี้รอบหนึ่งจบก่อน
4 นาที
เดี๋ยวสิจบแล้วบ่ได้ว่า8เพราะว่ามันฟ้าวมันค่ำแล้ว
เอาไปให้มันเจ๋งเลย
ชุดร่วมค่ะของวันที่21
ครับอันนี้ชุดร่วมนะครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้ฟ้าวมัน
คันมือใดมันนั่นตรงกับลาวพัฒนาอย่าลืมเอา ข้างบนนี่ไปซื้อเด้อครับเด้อ วันหนึ่งมันก็ออกของ20วันที่20ส่วนมากมันสิออกนำกันเรื่อยหรอก ครับอันนี้ แต่ก็บ่ได้เอาไปจริงจัง บัดนี้สิเอาของอันลาวพัฒนาของมันออก มันจั่งสิดูดีขึ้น
อันนี้เป็นชุดเจาะแล้วค่ะล่ม
เอากระดาษมาดูใหญ่ๆทึ่ง
เอาถ้าพอเป็นพิธีเสือมันนั่นบ่ต้องไปพิธีพิถัน โชว์เร็วเพราะว่าเวลาบ่มีด่วนๆสื่อท่านบ่ท่านกับ เล่าสตาร์มันออกไปแล้วล่ะค่ะค่ะ แคปหน้าจอด้วยค่ะโชว์แบบด่วนค่ะลง
โทรศัพท์มีปัญหา เต็มไหมเห็นไหมซอยเนี่ย
โทรศัพท์มีปัญหาอันนี้เอาเครื่องของลูกชายใส่
เครื่องไหนก็สร้างเขา
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพิเศษปกติ VIP แคปหน้าจอไว้
เห็นเต็มบ่เบิ่งนำ
ค่ะมันแจ้งดีอยู่แจ้งดีก็อันนี้บางนั้น
บ่มันเต็มบ่
เต็ม มันชัดดีก็นั่นบางไรค่ะ
ซ้ายขวาก็ต้องบอกว่าความนั้น
ชัดเจน ค่ะ โซ่หมดไป
หมดแล้ว
เอาให้ FC เฮงๆปังๆช่วงนี้ค่ำเนาะลาวสตาร์คือจะไปบ่ทันแล้วอันท่านน้อยใดก็เอาน้อยนั้นเด้อค่ะเพราะว่าขอโทษขออภัยเพราะว่าโทรศัพท์มันห่าง <laughs> มันอิหยังก็ไวรัสลงติ มันอัปโหลดบ่ได้จักอย่างเลย ต้องเอาไปซ่อมไปนั่นล้างข้อมูลก่อนจั่งสิได้ค่ะ ให้ FC เฮงๆปังๆกับ
จังซี่ล่ะครับ คนทุนน้อย
ฮานอยพ่อรี
คนทุนน้อยเฮ็ดงานมันเลยมีปัญหาโทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียว
ของวันที่ 21 ให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆกับฮานอยพ่อรีนะคะ สวัสดีค่ะ